สำคัญในการที่มีการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสถานการณ์ด้านการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ด้านการบุกรุกป่า และพื้นที่สาธารณะ ด้านการลักลอบค้าสัตว์ การพันธุ์พืช จึงกำชับให้ทุกส่วนราชการร่วมมือบูรณาการในการป้องกันปราบปรามจับกุมขบวนการต่างๆ ที่กระทำความผิดต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาประโยชน์แห่งชาติเพื่อสืบต่อไป ดังนั้นจึงได้มีการกำหนดให้สถานีทุกแห่งทั่วประเทศ และองค์กรในพื้นที่ดำเนินการตามแผนยุทธการพิทักษ์ทรัพยากรแผ่นดินในพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งมีกิจกรรมปลูกป่าบวชป่าและการอบรมอาสาสมัครพิทักษ์ป่า อันเป็นการปลูกจิตสำนึกในการสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้มีมากขึ้น อันจะนำความชุ่มชื้นให้กับแผ่นดิน 2. เพื่อปลูกจิตสำนึกในการหวงแหนและช่วยกันอนุรักษ์ในการรักษาป่าไม้ให้คงอยู่ตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าซางได้กล่าวให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอาสาสมัคร เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ที่เข้าร่วมกิจกรรมการปลูกป่าบวชป่าของสถานีตำรวจภูธรป่าซางต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ